ดรอปริช นะครับคืออะไรนะครับ ดรอปริช คือแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซนะครับเหมือนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งทั่วไปนะครับแต่ ดรอปริช แตกต่างตรงที่ว่ารวบรวมสินค้าประเภทอาหารเสริม ความงามสุขภาพและ cosmetic ไว้ในที่เดียวมากกว่า หกสิบ แบรนด์นะครับณปัจจุบันในอนาคตน่าจะมีมากกว่า หกสิบ แบรนด์แน่นอนครับโดยแบ่งกำไรให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะครับและก็นอกจากนั้นนะครับแพลตฟอร์มของเรายังลงทะเบียนฟรีสมัครฟรีนะครับเพื่อที่จะเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่ต้องการอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเข้าร่วมกิจกรรมดีๆเพื่อเป็นการแบ่งปันอีกอย่างหนึ่ง และก็ข้อเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือว่าทั้ง หกสิบ กว่าแบรนด์นะครับก็คือไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คสินค้าไม่ต้องจัดส่งสินค้านะครับมีระบบจัดการให้ และไฮไลท์ไปกว่านั้นครับไม่ต้องเปิดบิลสักบาทเดียวนะครับไม่ต้องรักษายอดตลอดชีวิตนะครับอันนี้ perfect ที่สุดนะครับฉีกกฎทุกวงการขายตรงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าร่วมธุรกิจแล้วนะครับคนที่เข้ามานะครับขึ้นอยู่กับความสามารถนะครับโดย ซี อี โอ นะครับเราแบ่งกำไรให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ บี โอ Business Owner นะครับเราแบ่งกำไรให้คุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตนะครับ ยิ่งมีตัวแทนมากนะครับยิ่งได้กำไรเยอะนะครับเพราะเราคือสังคมแห่งการแบ่งปันแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งปันความสุขดีๆแบ่งปันโอกาสดีๆให้กับผู้คนยิ่งเรา มีผู้คนเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายเราก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นนะครับโดยการแบ่งปันของเรานี้นะครับเป็นการซื้อสินค้าให้ตัวเองเพียงชิ้นเดียวนะครับแล้วก็เราจะได้เป็นเจ้าของสินค้าทั้งหมดตลอดชีวิตเลยทีเดียวเพราะสินค้าทุกอย่างเน้นคุณภาพนะครับเพราะเราใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพการรักษาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมความงามนะครับสุขภาพและคอสเมติกเพื่อที่จะทำให้เกิดการซื้อซ้ำนะครับมากที่สุดเพราะว่าเราใส่ใจแต่สิ่งดีๆนะครับคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการตลาด ที่นี่เราสอนฟรีนะครับทั้งการยิงแอดโฆษณาการโพสต์แล้วก็มีกลุ่มคอนเทนต์การปิดการขายการสร้างความรู้การสร้าง mindset การสร้างความเข้าใจโดยเจ้าของกิจการและไลฟ์โค้ชมืออาชีพเท่านั้นนะครับไม่เสียค่าคอร์สใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเราคือสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับ ทุกๆรายการนะครับที่มีการสั่งซื้อบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของเรานะครับ มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ และทุกๆการเบิกจ่ายถอนนะครับ มีใบทวิห้าสิบนะครับ ให้ทุกท่านเรียบร้อยเพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีนะครับ หลังจากมีรายได้เข้ามาที่แอปพลิเคชันสามารถถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้แบบปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ถ้าใครมองเห็นโอกาสแล้วนะครับ ถามผมได้นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าที่นี่คือสังคมแห่งการเรียนรู้ สังคมแห่งการแบ่งปันที่จะทำให้ทุกท่านนะครับ เมื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจก็จะไม่มีความเสี่ยงนะครับ จะเสี่ยงกับอะไรล่ะครับ เพราะเราลงทุนศูนย์บาท